การวันนี้ ไปไปไหนนะบอกบอกเขาก่อนเร็ว ไปสวน ไปสวนปาล์มค่ะ ไปกันเลยวันนี้นั่งท้ายกระบะ ไป สวัสดี นี่คือ Liamthong Family Channel และนี่ก็คือทายาทเลี่ยมทองอีกหนึ่งคนค่ะ นายชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเล็กครับ
อ่า ชื่อน้องเล็ก ทายาทลูกของลุงนะคะ นี่แล้วนี่เด็กคนนี้ชื่ออะไรอ่ะ
น้องอะไรน้องพรีม
แล้วคนนั้นน่ะชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อแม่แพรวค่ะ
นี่นะคะ วันนี้เรามาทำไรกัน <laughs> ว้ายลุงเล็กอย่าทำนองพนันค่ะ
เรามาตัดปาล์มกัน
เรามาตัดปาล์มกัน
เอาหนวดหนวลขึ้นดังนู่น
อ้าวแล้วแม่มาไปเลย
อุ้มก่อนมาอุ้มก่อน อุ้มก่อน
ค่ะ นี่นะคะ
เอ๊ะ
ตัดปาล์มกัน นี่คือผลผลิตจ้า ไป ค่ะ วันนี้เรามาลุยสวนกันใช่ไหมคะ
ก็อยากไม่ได้ก็อีกทีนะ
และนี่ก็คือครอบครัวเลี่ยมทองค่ะ นี่คือคุณป้า ปะกุงวัติการ
ดีค่ะ
ค่ะปะกุงนะคะ นี่คือ Liamthong Family Channel ไปค่ะ โอ้แม่ ค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูการ อ่า จริงๆแล้วก็คือเราตัดกันเสร็จหมดแล้วนะคะ เหลือแค่ยกขึ้นรถ ค่ะ วันนี้เรามาสวนปาล์มกัน ติดแล้วค่ะ ติดแล้ว เธอไม่รอดแล้วค่ะ คุณเธอไม่รอดแล้วค่ะ
ไม่ไม่เอามือเข้าปาก
ว่าไง
เอ้า
เก็บลูกปาล์มวันนี้ วันนี้เก็บปาล์มร่วงนะเจ๊ะ
เช้าแล้วเว้ย
ไปเล่นน้ำกันไหม ไปเล่นน้ำตรงนู้นกันไหม
มีน้ำ เออเดี๋ยวนู่นเราเอาได้แล้วแหละค่ะนะ
ไปไหนอ่ะ ไปไหน ไปไหน ไปไหน
หนูจะไปสวนน้ มันจะไปสวนน้ำโน่นสวนน้ำไหมอะ
สวนน้ำ
กัดดีตายนี่
หนู
มาเนี่ย
ไป
นั่นโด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 
ได้ลุงเล็กไปสวนสวนน้ำ
ตั้งบ้านอยู่นู่นนะเสียงอะไรตั้งไอ้โม
ไปมาตรงนี้มาเร็ว
แต่ว่ามาแต่ได้ไม่แต่เดียวแต่ออกปลาไปแกว้งกันได้
นี่ตากล้องหา
บอกจะได้น้องมากไม่อยู่อ่ะ
นี่ตากล้องหาวิทย์ไล่ตากล้องนี้เราไอ้อันนะ อ่ะเดี๋ยวตั้ม
นู่น
อะไรอ่ะ
นู่นไล่ตอนแล้ว
เอ้ยเจ้าหมา
อันนี้
ไม่ได้แต่ไรเอ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่าหอบใช่ไหม
เดี๋ยวนี้เลยขึ้นมารถตรงรุ่นนี้
โอ้ย ไปค่ะไปเล่นน้ำ
ไปอยู่ไหนอ่ะ
พี่ ไปไหนคะเจ้าพิมพ์ ไปสวนน้ำค่ะ ไปไงสวนน้ำ โอ้โหนี่ไงสวนน้ำ
น้องเล่นนะ
โอ้พี่มดแดงไปบ้านแม่เท่าซะแล้ว
หมดแรงข้าวเจอแล้ว
มาถึงได้พี่มดแดงเหรอเสียงวะ
อ่าหมดแดงไม่รู้นะนี่หมดแดงรู้หมดแดงจะมา
ว้าว
เรายังไม่รู้เลยว่าเขาจะมา เออ บอกว่าไม่รู้ อียาอียา
โอ้โอ้
ยา น้ำนะลูกทุกน้ำ นี่เดี๋ยวเอาหนังเล่นตรงนั้นนะหนังหนังเลย มาข้างบนนี้ว่านี่มาข้างบนนี้ว่ามาใจว่าละ
ข้างบนนี่ว่านี่
น้องน้องค่อยๆเดินลูก
เราจะมีริมน้ำน้อยๆทานน้อยๆอยู่ที่สวนนะจ๊ะ
เปิดก่อน เห็นก็ให้เล่น อืม อะไรอ่ะ อะไรร้อน
สบายไหมจ๊ะ
บายไหม
เออนู่นอะไรนะน้ำตก ไม่ไป
น้ำตกนะจำปูน
ให้บีมมันไปถ่ายด้วย
เออ
เอาพ่อเอาไปเอาไป
แต่มันไม่มีสัญญาณเลยวะ
ไม่พูดไม่เห็นต้องใช้สัญญาณแต่ถ่ายวิดีโอ ไม่ถ่ายวิดีโอ จริงๆเราจะมาตัดปาล์มกันใช่ไหมใช่ไหมน้องเล็ก แต่ว่ามีเด็กอูอยู่หนึ่งคนคือคนนี้ สนุกไม่ไหวแล้วค่ะ
ไม่บุกคนใต้ทำมาตอนก็แต่งเสร็จเร็ว คนใต้ทำมาตอนก็แต่งเสร็จเร็ว
เราเป็นแหละเรามาทุก
ว่าในบอกต่างเส้น
นี่นะคะ ปุ๊บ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 แล้วก็เรามีทานเล็ก
ก้อนแล้วหนำก้อนแล้วนี่น้องไปเอาพิกัดอะไรกันนะวันนี้
ๆว้า
มือเองไม่แปลว
ว
เดี๋ยวไม่ได้ถุงมือใช่แล้วเพื่อจะต่างตาม
ว้าวนี่คือทานเล็กๆนะคะ
นั่ง
ตื้อตื้อตื้อ
ต้องดูเป็นข้อเล่นไป
อ่
ไป
ไป มาไปไปแล้ว
ไปไปปอเปียกก่อนไปแล้วไง
นี่นะคะมันเป็นทานตลอด
เดี๋ยวลม
ที่ริมสวน
น้องเล่นกับเดี๋ยวนี้หนู หาป้าใช่ไม่มีป้า ไปตรงนู้น ไปลืมน้องไปนู้น
ไอยิ้มไหมถ่ายรูปไหม บายบาย ซิ่งแล้วค่ะปะกุ้งผาซิ่งแล้วค่ะว้าว ว้าว ฮัลโหล อันนี้ อ่า นี่นะคะผลผลิตของเราค่ะใหญ่ๆค่ะ ว้าว อันนี้คือความภูมิใจของเราค่ะ วันนี้เราเข้าสวนกันนะคะวันหยุดของครอบครัวค่ะ นี่นะคะ นี่คือบอสใหญ่ของเรา กำลังสำรวจ ค่ะ สวนปาล์มของเราอยู่ที่ละแมนะคะ
เดี๋ยวเอาไว้นู่นเลย
อะไรอ่ะ
ไม่ ตอนนู้นตู้ไม่ปลด ไม่ได้ปลดอยู่ตอนนั้นตรงตอนนั้น
มาแล้ว
เออ ต้องตอนนั้นใช่ไหม อ่าเป็นคน นักจัง <laughs>
ทำไมแทงทาง
อย่างไหนนั่นมา ตัวรัด
เห็นว่านี่มืดนี่คือเขียวแทง
ไอ้จุดนี้ก็มีบ้ามันไม่เคยนักตัวได้ถ้าก็หนาคลิปดูฮะวิดีโอเฮ้ย
อุ้ย
มันคือแดงนักมาแล้วนะนะอยากล่างเลยมั้ง
พี่บ้ามันทำไมมันนี่
ฮะอยากล่างแล้วมัน
มันไม่ติด
ฮะ
มันทำไมก็ไม่ติดมันก็ปั๊มทุ่งมันนี่
มันรูดนะ
ไป โดยน้องเหล็ก <laughs> คนแก่งของเรา
เอา อยู่ตรงไหน อืม
ไป ตามกันไป
มันทุ่งเลยทีนี้ ตอนนู้นก่อนตอนทุ่งนู้นก่อนหาไปด้วย ในวัดเกี่ยวกัน
<laughs>
นัดนี้ไงเอา
นั่นสูงนะ
ไม่เอาจากทุ่ง
เอาไฟหนูเหรอ โอ้โห
ผมนี่อยากอะไรเดียวนี่ มันจะชื่อมันรับคนเดียวเลย ไม่บอกว่า ผมเนี่ยผมรักแล้วมันไม่ก็ ก็ต้องแง่อุ้มเขา
นี่เขาจะ เป็นการ เคี่ยวทางปาล์มนะคะ
เอาก็เองไงแกแบงเนาะ
เป็นแต่ยาก็เองพี่ เดี๋ยวดังคนก็
โอ้ โอ้โหคมมาก
เกี่ยวมาเลยไหม เป็นรอย มันเกี่ยวมาเลย
ปั๊บ
เอาไปขึ้นแก้วเลย
ว้าย
เดี๋ยวมันฟาด ไอตอนก้อนมันไม่เนี่ยเนี่ยมันจะมาเนี่ยตอนเวลาเกี่ยวลมมันเอาขึ้นนะ
สตรอเบอรี่นะคะ และนี่ก็สมาชิกเลี่ยมทองอีกหนึ่งคนค่ะ คือพี่วาว เอายิ้มกับกล้องหน่อยสิพี่วาว <laughs> ว้าว ว้าว เฮ้ย อ๋อ ก็เท่อะ นี่ค่ะ เลี่ยมทอง
มาเกินคนยกไม่ขึ้นเลย
อะไรนะวะ
ใช่มาเกินคนยกขึ้นยกไม่ขึ้น
<laughs> ถ้าถ้าวะก็ คนยกขึ้น <laughs> วับ ไป ฮุบ โอ้โห ตาเอ๋ โอ้เดี๋ยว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  เออ
ช่วยหน่อยมือกล้องเลย
นั่นเลย
ไปต้อนเอสดีมือกล้องไปต้อนเอสดี
โอ้ยร้อน
เอ็ดเอ็ดว่ามือกล้องแล้วไปต้อนเอสดีลูก
โอ้ยเขาว่ามีเฮ็ด ไปถอน ไปถอนเฮ็ด
ต้อนล่างว่าเฮ้ย
เจ๊ <laughs> เจ๊ สนุกไหมจ๊ะ แม่สาวน้อย สนุกไหมคะ แอ สนุกมากๆเลยวันนี้มาสวน อ๋อต้องเอารถไปจอดตรงโน้นเหรอ นี่คือทลายปาล์มทั้งหมดที่เราตัดกันมานะคะ
เอาเอาต่างปังเอาไหลข้างหน้าเอาไปเดียวเดี๋ยวรถไล่
โอเค ไหลข้างในออกไม่ร้อนนัก มา ว้าย